ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1250 ตอน ทำไมหลวงปู่สวง มาให้หวยที่วัดซับน้อย วัดซับน้อยในอดีตแห่งความทรงจำเมื่อปีพ.ศ. 2516 ที่มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมากันที่วัดซับน้อยสามัคคี เป็นที่แน่นอนอย่างยิ่งเลยว่า ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวคือหาเลขจากหลวงปู่สวง เพราะว่าจากเสียงร่ำลือที่ได้ยินมาว่า หลวงปู่สวงให้เลข ชนิดไม่ต้องกลับ จากปากต่อปาก ทำให้คนที่ไม่เคยเชื่อ ก็พลอยมากับเขาด้วย เพื่ออยากที่จะพิสูจน์กับสายตาตนเองว่าจริงหรือไม่ ในวันนั้น ที่หน้าทางแยกจากเขื่อนลำพะเพลิงเข้ามาที่วัด เต็มไปด้วยรถที่จอดข้างทาง เป็นระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร ในสมัยนั้น การเดินทางจากทางแยกเข้าวัดยังลำบาก เพราะว่าเป็นดินเลน ยิ่งในช่วงนั้นเป็นหน้าฝน ยิ่งทำให้พื้นดินเฉอะแฉะ แล้วสำหรับท่านที่ใส่รองเท้าแตะ ก็จะพบกับอุปสรรคในการเดินทางเข้าวัดเป็นอย่างมาก เพราะว่าแต่ละก้าวเท้า รองเท้าแตะจะจมมิดไปกับดินเลน และพอถอนเท้าขึ้นมา หูรองเท้าแตะก็หลุด บางคนไม่เสียดาย ทิ้งรองเท้าแตะแล้วก็เดินย่ำเท้าเปล่า แต่ก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่า ทำไมหลวงปู่สวง ท่านถึงชอบมาโปรดลูกหลานที่วัดซับน้อย หรือว่าหลวงปู่ อยากจะมาให้โชคลาภกับผู้ที่มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่ หรือว่าจะเป็นด้วยประการใด ซึ่งเราก็ไม่อาจจะทราบได้ หลวงปู่มาที่วัดซับน้อย จากการไปรับของหลวงตาสุข เจ้าอาวาสวัดซับน้อย ซึ่งปัจจุบันลาสิกขาแล้ว ในครั้งแรกที่หลวงปู่มาที่วัดซับน้อยในตอนนั้น ยังมีคนไม่มากนัก แต่ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ในวันที่คุณยศนาศิลปสิทธิ์หรือว่าเจ๊น้อยปักธงชัยได้พบกับหลวงปู่ในครั้งแรก เจ๊น้อยถึงกับงงๆ ที่เห็นหลวงปู่ในครั้งแรก
นะคะเจ๊น้อยจากปักธงชัยนะคะ
อ่า
ได้เจอกับหลวงปู่ประสบการณ์เยอะมากค่ะ เพราะว่าติดตามหลวงปู่มาตลอดจนกระทั่งท่านมรณภาพ
อืม
เริ่มต้นก็เจอที่วัดซับน้อย ก็มาเจอโชคลาภจากหลวงปู่สวง
ครับ
หลวงปู่สวง ท่านมา อยู่ที่วัดซับน้อย แล้วก็มาแบบพูดว่าให้โชคลาภจากหลวงปู่สวงนี่ถูกได้เยอะมากค่ะ ได้หลายล้าน <laughs> ค่ะ
ครับ <laughs> ดีใจด้วยครับ
แล้วต่อมาก็ได้ มาได้ทำบุญได้สร้างวัดจากวัดซับน้อย ก็เรื่อยๆจากนั้นมาก็ติดตามหลวงปู่ไป ทั่วประเทศไทยบ้างอย่างนี้แหละค่ะ
ตามไปทั่วเลยนะครับ
ค่ะค่ะ หลวงปู่จะไปที่ไหนก็หลวงปู่จะมารับที่บ้านไป ถ้าหลวงปู่จะไปไหนก็ต้องชี้ทางไปค่ะ ท่านจะไปไหนท่านก็บอกว่าโตโตโตตามเผา
ไป
เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปไหน พอไปท่านอยากจะหยุดตรงไหนท่านก็หยุด ถ้าไปท่านก็จะไปที่กระท่อมเขียงนาอย่างนี้
ครับ
เข้าไปท่านก็จะก่อไฟ เป็นอันดับแรกคือก่อไฟต้องอยู่กับไฟ ตลอด จะหนาวจะร้อนยังไงก็ต้องอยู่กับไฟตลอดค่ะเวลาท่านจะไปตรงไหนก็ช่าง ถ้าท่านจับอะไรก็จับเห็นท่านพอจับไก่ขึ้นมา เราก็รู้แล้วว่าท่าน
นั่นนะ
ให้อะไร ก็อยู่ในสมองเราแล้ว
อ๋อ <laughs> อ๋อตีเลขเก่ง
<laughs> ค่ะ
แต่จากการที่ได้ลือกันว่าหลวงปู่ให้หวยแม่น และก็ความที่ตั้งใจอยากจะได้หวยจากหลวงปู่ เจ๊น้อย คลานเข้าไปกราบหลวงปู่ ตอนนั้นหลวงปู่ได้แต่นิ่ง มองหน้าแล้วก็ทำเฉยๆสักพักหลวงปู่ก็หยิบแก้วน้ำ แล้วก็เอาน้ำรินใส่แก้ว ก็แค่เห็นภาพเพียงแค่นี้ เหมือนกับเจ๊น้อยได้เห็นภาพตัวเลขทันที แก้ว 9 น้ำ 1 นี่คือเลขที่เจ๊น้อยเอามาเสี่ยงโชค จนถึงวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่าเลขท้าย2ตัว งวดนั้นออก 91 เจ๊น้อยถึงกับหน้าเปลี่ยนสี เพราะว่าจากการที่เจ๊น้อยเป็นคนใจใหญ่ จึงทุ่มไปมาก และแล้ว เงิน 1,600,000 บาทอยู่ในกระเป๋า ลองคิดคิดกันดูนะครับว่า ในครั้งแรกที่เจ๊น้อยเจอหลวงปู่แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เจ๊น้อยจะแทงไปเท่าไหร่ ถึงจะได้เงินมาถึง 1,600,000 แต่ทางรายการไม่แนะนำให้ท่านทำตามนะครับ แต่ด้วยความที่เจ๊น้อยใจถึงพึ่งได้ เจ๊น้อยซื้อรถเงินสดให้กับหลวงตาสุขทันที เพื่อเอาไว้ใช้ในการไปรับหลวงปู่สวงมาที่วัดซับน้อย แล้วก็มีบ่อยครั้งที่หลวงปู่มาเอง โดยมีกำนันสัญชัยเป็นคนขับรถพาหลวงปู่มาถึงบ้านเจ๊น้อย ข่าวเรื่องการถูกหวยของเจ๊น้อย ได้ลือกระฉ่อนไปทั่วทั้งปักธงชัย จนพูดกันเล่นๆว่า หมูหมากาไก่ภายในวัดเท่านั้นที่ไม่ถูก เรียกกันว่าถูกกันยกอำเภอ เจ้ามือหวยแทบจะแทรกแผ่นดิน นี่เอง จึงทำให้ผู้คนที่ได้ยินว่าหลวงปู่จะมาวันไหนจะต้องมาให้ได้ ขนาดมานอนค้างคืนมารอก็มี จึงทำให้ในวันที่หลวงปู่จะมาที่วัดซับน้อย จึงมีคนมากมายมหาศาล ในสมัยนั้นยังเป็นศาลาไม้ยกพื้นเตี้ยๆ แต่ก็จุคนได้มากพอสมควร เมื่อปู่มาถึง ปู่จะสั่งให้ก่อกองไฟบนศาลาทันที โดยมีคุณอุ่นใจ ในขณะนั้นเป็นคนช่วยก่อไฟ
ครับผม อุ่นครับอุ่นใจเป็นผู้ดูแลหลวงปู่ ก่อไฟให้หลวงปู่ตรงนี้ครับ ตู้บริจาคก็อยู่ทางนี้ครับ
โดยใช้ถาดเหล็กขนาดใหญ่รองฟืน พร้อมกับเอาตู้รับบริจาคมาวางเอาไว้ด้านหน้า ใครที่มาก่อน ก็จะได้นั่งรอที่ด้านบน ใกล้กับจุดที่หลวงปู่จะมานั่ง เมื่อขึ้นมากันจนเต็มศาลาแน่นเอียด นอกนั้นก็ต้องนั่ง หรือว่ายืนรอบๆศาลา และพอมีใครลงมาจากศาลา ก็จะถามกันว่าหลวงปู่ให้อะไรบ้าง เนื่องจากเป็นหน้าฝน ทุกคนต่างเปียกปอนเหมือนกับลูกหมาตกน้ำ เมื่อฝนฟ้าเทลงมา และพื้นดินที่มีแต่ขี้เลนขี้โคลน เดินลำบาก จนบางคนถึงกับลื่นหกล้มบ้างก็มี รองเท้าแตะจมอยู่ที่โคลน ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น จึงจำเป็นต้องสละรองเท้า ท่านเชื่อไหมครับว่า พอหลวงปู่กลับ ปรากฏว่ารอบๆวัด เก็บรองเท้าแตะได้ถึง3กระสอบใหญ่ๆ ที่ฝังอยู่ที่ตามดินโคลน การที่หลวงปู่ให้หวยมีอยู่รายหนึ่ง ที่หลวงปู่ให้ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมา เหมือนดั่งรายของโยมแม่ของพระอาจารย์สงกรานต์ ที่เป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น
ครับตอนนี้ทางทีมงานก็มีโอกาส ได้พบกับโยมแม่ของท่านอาจารย์วัดทรัพย์น้อยนะครับ โยมแม่ครับ ได้ข่าวว่านะครับอ่านในประวัติแล้วก็ได้ยินเสียงเล่าขานว่าโยมแม่น่ะเคยอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่สวง แล้วก็มีข่าวว่าหลวงปู่สวงน่ะ นำรองเท้าเนี่ย ฟาดมาตรงศีรษะโยมแม่นี่เป็นความจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ครับเกิดจากอะไรครับเหตุการณ์นี้เกิดจากอะไรครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
โยมแม่พูดอะไรกับท่านหรือเปล่าหรือว่าท่านโยมแม่นั่งอยู่ใกล้ๆท่านใช่ไหมครับหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็
<laughs> ไม่ได้พูดจ้ะ
นำรองเท้า ทำยังไงครับท่านทำยังไงครับ
อันรองเท้ามาตีหัวแล้วก็ โยมแม่ก็เลยตีเป็นเบอร์จ้ะ
โอ้ตีเป็นเบอร์แล้ว เท่านั้นแล้วครับเบอร์เข้าเลยใช่ไหมครับ
เข้าเป็น91จ้ะ
โอ้เป็น91เห็นไหม
โยมแม่เข้าไปขอหวยหลวงปู่ หลวงปู่ก็ให้ แต่การให้ของหลวงปู่ก็คือ หลวงปู่เอารองเท้าแตะ เคาะที่หัวโยมแม่พระอาจารย์สงกรานต์ ปรากฏว่า โยมแม่ของพระอาจารย์สงกรานต์ ก็มีโชคตีเลขถูก พอหลวงปู่มาอีก คนเฒ่าคนแก่ต่างก็รีบหยิบรองเท้าแตะแล้วก็ส่งให้หลวงปู่เคาะหัวให้ แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยใช้รองเท้าเคาะหัวใคร กลับมาที่เจ๊น้อย หลังจากที่ถูกในครั้งแรกไปแล้ว 1,600,000 บาท หลวงปู่ก็เขียนให้อีก คราวนี้หลวงปู่เขียนเป็นตัวเลข แต่ก็เป็นตัวเลขที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนั่นก็คือ เลข1ไทย แล้วก็ตามด้วยเลข06ตัว แต่ด้วยความที่เจ๊น้อยคิดแบบง่ายๆงวดนี้จะต้องมาแน่ก็คือ16เพราะว่าที่ปู่เขียน มีเลข1อยู่1ตัว มีเลข0อยู่6ตัว ก็สรุปว่า16พอกลับมาบ้าน ปู่ยังตามมาเขียนให้อีก แต่ว่าคราวนี้เขียนที่พื้น เจ๊น้อย มั่นใจทันทีเลยว่าจะต้องลงต่ำแน่16งวดนี้เจ๊น้อยแทงเป็นล้าน จากการที่รวบรวมกันแทง และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง สลากกินแบ่งออก2ตัว16เจ้ามือแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว เจ้ามือขอจ่ายให้ยิ่งกว่าครึ่ง แต่ก็ยังดีที่ได้มาบ้าง ภาพความทรงจำเก่าๆยังไม่เคยเลือนหายไปจากใจของเจ๊น้อย วันนี้ไม่มีหลวงปู่แล้ว แต่ในใจของเจ๊น้อย ยังมีหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ยังเฝ้ามองวัดทรัพย์น้อย คงเหมือนกับว่า หลวงปู่ มีความผูกพันกับวัดทรัพย์น้อย และนี่เอง ที่เป็นปณิธานอันแน่วแน่ของเจ๊น้อยและสามีคุณสุกิจศิลปสิทธิ์ ที่จะทำนุบำรุงวัดทรัพย์น้อย ให้เป็นถาวรวัตถุ ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขณะนี้ทางวัดทรัพย์น้อยสามัคคี โดยพระอธิการสุรชัยสุกิโต เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้เริ่มทำการบูรณะหลายๆส่วนของทางวัด เพื่อถวายให้แก่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ถ้าหากว่ามีแต่ท่านเพียงรูปเดียวคงยาก หากว่าขาดแรงศรัทธาจากญาติโยมศิษย์สายหลวงปู่สวง อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ